ครับทักทายสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้วัตถุดิบมาเป็นฝักเขียวหน่วยใหญ่ๆเนาะครับนัดก็เลยมาสิมารังสรรค์เมนูแกงไก่ใส่ฟักพะนะ ได้ไก่มาเคิงหนึ่งบักใหญ่นี่แหละครับตัวใหญ่เด้ แต่เฮ็ดเคิงเดียวเนาะครับเนาะ แกงแซ่บๆเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ ผักไก่เป็นชิ้นให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะล้วนใส่เครื่องตามปกติครับผมกันข้าวรวมแห้งๆน้ำล้างครกนี่แหละครับน้ำก้นครกนี่แหละ โสกลงไปเนาะในขณะที่รอน้ำเดือดนัดจะเอาอีตูเนาะครับเนาะมาทำการเด็ดเนาะเพื่อเอาโห้ยหน้าเนาะครับเนาะใส่กับแกงพร้อมโอ้ยน้ำข้นแล้วก็เอาฟักลงเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดคุณโอ้ยแต่เครื่องหม้อพี่น้องเอ้ยแล้วว่าสิตักไปไว้ให้เอื้อยเนาะครับเนาะนัดจะไปเฮ็ดงานกะดึกต่อก็เลยว่าตักไว้ให้ลีโออยู่ฟันมักอยู่ครับแกงเมนูนี้เพราะว่าสดน้ำปลาร้า หอมๆโห้ยผักอีตูลงไปบาดที่นี่ โอ้ยเข้ากันดีขนาดเลยพี่น้องเนาะ แกงไก่ใส่ฟักใส่ผักอีตูจักหน่อยเนี่ยหอมผักอีตูหอมปลาร้าตวงๆเนาะครับเนาะกับไก่สดๆมาครับมากินข้าวนำกันครับแซ่บๆนำกันครับ